สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่คำปราศัยของฟูมิโอะ คิชิดะ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีกลาโหม ไอ ไอ เอส เอส Shangri-La Dialogue ที่สิงคโปร์ ซึ่งคิชิดะระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนวันนี้อาจเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกในวันพรุ่งนี้ ซึ่งคำกล่าวดังกล่าวเมื่อสามปีที่แล้วกำลังกลายเป็นความจริงที่น่าวิตกอย่างยิ่ง แต่ด้วยเหตุผลใหม่ คำเตือนเดิมของเขาเกี่ยวกับการรุกรานดินแดน แต่ปัจจุบันคือการทรยศต่อยูเครน ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพิ่งแสดงให้เห็น อาจเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเช่นกันผู้สนับสนุนทรัมป์อาจอ้างว่า ทรัมป์พยายามนำสันติภาพมาสู่จุดสิ้นสุดของสงครามที่นองเลือดมากว่า สาม ปี แม้ว่าการแสวงหาสันติภาพจะฟังดูน่าชื่นชม แต่สิ่งที่เขากำลังทำคือการแสวงหาข้อตกลงกับประเทศผู้รุกราน ซึ่งเท่ากับเป็นการให้รางวัลต่อการแข็งกร้าวนั้น และในขณะเดียวกัน เขาก็ปฏิบัติตัวเสมือนเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลต่อผู้เคราะห์ร้ายอย่างยูเครนโดยเรียกร้องให้ยูเครนมอบสิทธิในทรัพยากรแร่มหาศาล แลกกับการสนับสนุนทางทหารและการเงินที่ผ่านมา พฤติกรรมดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงลักษณะสำคัญสองประการรวมถึงระบอบ Make America Great Again ที่ทรัมป์ได้สร้างขึ้น โดยประการแรกคือทรัมป์มองภูมิรัฐศาสตร์ในแบบดั้งเดิมที่มีการต่อรองเรื่องดินแดนและข้อตกลงระหว่างมหาอำนาจและผู้นำแทนที่จะผ่านเวทีพหุภาคีประการที่สองคือทรัมป์ให้คำนิยามอำนาจว่าคือแรงกดดันและเชื่อว่าแรงกดดันสามารถและควรใช้โดยเฉพาะกับประเทศที่อ่อนแอกว่าซึ่งนี่คือภูมิรัฐศาสตร์แบบบีบบังคับ ในเอเชียตะวันออกมีมหาอำนาจให้เขาต่อรองด้วยและมีเป้าหมายมากมายสำหรับการบีบบังคับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องพิจารณาข้อโต้แย้งที่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูเครนจะไม่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกซึ่งอยู่กับสองประเด็นที่สมเหตุสมผลประการแรกประเทศในเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างจากประเทศในยุโรปค่ะคือโดยทั่วไปจะสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐบนพื้นฐานของผลประโยชน์มากกว่าค่านิยมดังนั้นแม้ว่าในอเมริกายุคทรัมป์จะมีมุมมองค่านิยมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยความยุติธรรมและอธิปไตยที่แตกต่างจากรัฐบาลก่อนหน้าที่นำโดยโจไบเดนแต่ผลประโยชน์ของอเมริกายังคงเหมือนเดิมจึงไม่มีเหตุผลที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากมุมมองนี้ไม่ว่าจะนิยมชมชอบทรัมป์หรือไม่ก็ควรรับมือเขาได้ ซึ่งสองก็คือเสริมจากประการแรกค่ะ คือ ริพับลิกันส่วนใหญ่รอบตัวทรัมป์และในรัฐบาลของทรัมป์เชื่อว่าจีนเป็นภัยคุกคามระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดต่ออำนาจและความมั่นคงของสหรัฐ และมองว่าการแข่งขันกับจีนเป็นเรื่องที่รัฐบาลทรัมป์ต้องให้ความสำคัญค่ะ ต่อกันที่บรรยากาศตลาดหุ้นเมื่อต้นสัปดาห์บ้างค่ะ ที่การขึ้นภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐทำให้บรรดานักลงทุนกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอย ส่งผลให้ตลาดหุ้นร่วงลงถึง สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ จากจุดสูงสุดของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งในขณะนั้น Wall Street กำลังสนับสนุนวาระของทรัมป์อย่างมาก นโยบายใหม่ของทรัมป์ที่ออกมาโจมตีหลายฝ่ายทำให้ธุรกิจผู้บริโภคและนักลงทุนมีความไม่แน่นอนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการปรับขึ้นภาษีแบบสลับกันกับคู่ค้ารายใหญ่ เช่นแคนาดา เม็กซิโก และจีน อายาโกะ โยชิโอกะ นักยุทธศาสตร์การลงทุนอาวุโสจาก Wealth Enhancement ระบุว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์อย่างชัดเจน สิ่งที่ได้ผลและอย่างตอนนี้ไม่ได้ผลแล้วขณะเดียวกันการเทขายหุ้นก็รุนแรงขึ้น โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งเป็นดัชนีอ้างอิง ร่วงลงร้อยละ สองจุดเจ็ด ถือเป็นการร่วงลงรายวันครั้งใหญ่ที่สุดของปี ดัชนี NASDAQ Composite เปิดแถบใหม่ร่วงลงร้อยละสี่ ซึ่งเป็นการร่วงลงวันเดียวกัน ครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดตัวลงร้อยละ แปดจุดหก เมื่อวันจันทร์ค่ะ จากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมูลค่าตลาดลดลงกว่า สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นับตั้งแต่นั้น และใกล้จะร่วงลงถึงร้อยละสิบ ซึ่งถือเป็นการปรับฐานของดัชนี NASDAQ ซึ่งเน้นด้านเทคโนโลยี ปิดตัวลงเมื่อวันพฤหัสบดี โดยร่วงลงมากว่าร้อยละสิบ จากระดับสูงสุดในเดือนธันวาคม ขณะเดียวกันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทรัมป์ปฏิเสธที่จะคาดการณ์ว่าสหรัฐจะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของนโยบายการค้าของทรัมป์ค่ะ ไปต่อกันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกสักเรื่องค่ะ ที่ประกาศว่าคณะผู้แทนของสหรัฐจะพบกับผู้แทนของรัสเซีย เมื่อวานนี้หรือวันนี้ก็คือ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง มีนาคมค่ะคำแถลงนี้มีขึ้นหลังจากการเจรจาระหว่างคณะผู้แทนของสหรัฐและยูเครนในซาอุดีอาระเบียสิ้นสุดลง โดยเคียฟยินยอมหยุดยิงเป็นเวลา สามสิบ วัน และวอชิงตันให้คำมั่นว่าจะกลับมาแบ่งปันข่าวกรองกับยูเครนอีกครั้ง ทรัมป์ระบุกับผู้สื่อข่าวนอกทำเนียบขาวเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากการเจรจาสิ้นสุดลงว่านี่คือการหยุดยิงโดยสมบูรณ์ยูเครนตกลงแล้วและหวังว่ารัสเซียจะตกลงด้วย สตีฟ วิตคอฟซึ่งเป็นทูตพิเศษของทรัมป์คาดว่าจะเดินทางไปยังมอสโกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อหารือเกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครนกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียแต่จนถึงตอนนี้ทั้งเจ้าหน้าที่สหรัฐและรัสเซียยังไม่ได้ยืนยันการเดินทางหรือวันที่แน่นอนต่อสาธารณะค่ะขณะเดียวกันรัสเซียก็ยังไม่ได้ออกคำตอบสนองอย่างเป็นทางการต่อคำแถลงหลังจากการเจรจาระหว่างสหรัฐและยูเครนในเจด้ามอสโกเคยระบุมาก่อนว่าข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวใดๆเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยให้เหตุผลว่าอาจจะเปิดโอกาสให้กองกำลังของเคียฟกลับมารวมตัวและติดอาวุธใหม่ค่ะ ไปกันที่โปแลนด์กันบ้างค่ะที่มีรายงานว่ากำลังจัดทำคู่มือเอาชีวิตรอดเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสงครามที่อาจเกิดขึ้นกับรัสเซียโดยมีกำหนดแจกจ่ายภายในสิ้นปีนี้ตามรายงานข่าวของสำนักข่าว อาร์ เอ็ม เอฟ ยี่สิบสี่ ของโปแลนด์ซึ่งการจัดทำคู่มือดังกล่าวคณะผู้จัดทำได้ศึกษาคู่มือลักษณะเดียวกันจาก ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลกโดยโปแลนด์ไม่ต่างจากประเทศในยุโรปหลายประเทศค่ะที่กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามกับรัสเซียเนื่องจากมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับมอสโกจากการที่โปแลนด์สนับสนุนยูเครนอย่างแข็งขันโดยนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียขู่ว่าจะทำสงครามกับโปแลนด์หลายครั้งหากมอสโกตัดสินใจดำเนินการตามคำขู่ดังกล่าวอาจทำให้เกิดการเรียกใช้มาตรา ห้า ของสนธิสัญญาเนโตซึ่งจะส่งผลให้รัสเซียต้องทำสงครามกับประเทศสมาชิกทั้งหมดสำหรับรายละเอียดของคู่มือเอาชีวิตรอดกำลังได้รับการพัฒนาโดยกระทรวงมหาดไทยและการบริหารราชการแผ่นดินกระทรวงกลาโหมและศูนย์ความมั่นคงของรัฐบาลโดยจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตนในสถานการณ์ที่มีภัยคุกคามต่างๆโดยเนื้อหาประกอบด้วยข้อมูลเกี่ยวกับวิธีเอาชีวิตรอดในสภาวะวิกฤตเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงรายการสิ่งของที่จำเป็นต้องมีรวมถึงวิธีเอาตัวรอดในบ้านในช่วงเวลาที่ไม่มีไฟฟ้าค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คนสำคัญอย่างอีลอน มัสก์ค่ะที่ยังคงครองตำแหน่งบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกตามข้อมูลจากบลูมเบิร์กณวันที่เริ่มต้นสัปดาห์นี้ มัสก์มีมูลค่าสุทธิอยู่ที่ สามร้อยจุดหก พันล้านดอลลาร์ ลดลง ยี่สิบเก้า พันล้านดอลลาร์จากก่อนหน้า หลังจากที่หุ้นเทสลาร่วงลงร้อยละ สิบห้า นับตั้งแต่ต้นปี มูลค่าสุทธิของเขาลดลงไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด พันล้านดอลลาร์ สาเหตุหลักมาจากหุ้นเทสลาที่ร่วงลงถึงร้อยละ สี่สิบสาม ตั้งแต่ต้นปีเนื่องจากยอดขายที่ชะลอตัวและการถูกคว่ำบาตรจากกลุ่มนิยมซ้ายที่ไม่พอใจต่อภารกิจดอชของเขาและการจัดการทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาลกลาง ตลาดหมีของเทสลาที่ถูกกระตุ้นโดยยอดขายที่ชะลอตัว ทั้ง Goldman Sachs และ ยู บี เอส ต่างก็ปรับลดการคาดการณ์การส่งมอบรถในไตรมาสหนึ่งปีนี้ เกิดขึ้นพร้อมกับการประท้วงของกลุ่มนิยมซ้าย ที่บุกโจมตีโชว์รูมเทสลาทั่วประเทศ หลังจากที่ ยูเซดถูกทำให้อ่อนกำลังลงโดยดอชและการบริหารของทรัมป์ แต่แม้จะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มัสก์ก็ยังคงเป็นผู้นำในฐานะบุคคลที่รวยที่สุดในโลก โดยที่ห่างเจฟเบโซสที่อยู่อันดับสอง และมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่อยู่อันดับสาม โดยบลูมเบิร์กได้แยกมูลค่าสินทรัพย์ของมัสก์ดังนี้ค่ะ SpaceX มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์ หุ้น Tesla เก้าสิบสี่จุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ออปชั่นหุ้น Tesla หกสิบจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ ไอ มูลค่า ยี่สิบสองจุดหก พันล้านดอลลาร์ รวมถึง X แปดจุดสาม พันล้านดอลลาร์ The Boring Company สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์ และ Neuralink สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ รวมมูลค่าสุทธิทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ